อ่ะไปเราไปต่อกันเลยครับกับ คลิปที่สามครับผม โหลดปิ้ง มาขึ้นไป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  รอบนี้ไม่มีนับเวลาถอยหลังครับสงสัยเราจะใช้ระเบิดแบบ กดเอา อ๋อ เชียงรายหนาวมาก นี่ปลดล็อกท่าไม้ตายของทีฟ้าแล้วครับ อ้าว damage กากมาก มันต่างอะไรกับตีธรรมดาวะ โอ้โหครับเลเวลขึ้นกระฉูดครับผม ขึ้นไปไปครับ ไม่ต้องรีบครับผมไม่มีเวลาจำกัดครับ อ่าเจออีกแล้ว <coughs> ค่อยๆสู้ไปครับผม เราไม่รีบครับ อืม รักษาปิ้ง ทุกคนทุกคน โห โอ้โหหลบได้ นี่เจอฟัน มา มีอะไรครับคุณเซเบอร์
หาที่รอง
ที่รองเมาส์ ไม่มีอ่ะร้านนี้ไม่เคยใช้
ที่รองเมาส์หน้าตาไง
ที่รองเมาส์หน้าตาไงครับคุณเซเบอร์ ใช้กระดาษ เอ สี่ รองไปก่อนได้ไหม
มันเล่นแบบเอไม่เฟี้ยวอ่ะ ต้องพี่มอนเลย
ขึ้นลิฟต์มาแล้ว
ปั๊มเลยอะ
โอ้มีกล่อง เปิดเลย นอกจากจะเป็น ผู้ก่อการร้ายแล้วต้องเป็นโจรด้วยครับผม พระเอกเราจะเป็นโจรเสมอครับ อ่ะเราต้องกดปุ่มพร้อมๆกันสามสองหนึ่ง ก๊อกโอ้ครั้งเดียวติดครับผมเทพจริงๆ
ไม่หรอก
ทุกทีผมกดไปสิบครั้งครับเฮ้ยเจอจุด save save ก่อน อ่ะ เต็นท์นี้อ่าสามารถนอนแล้วสามารถแบบทำให้ฟื้นเลือดเต็มนะครับผม ไป
ใหญ่
ไปที่ทางออกแล้วครับ
ทั้งไอทีนะ
ไปทางไหนดี โอ้ไปทางนี้อ้าวทหารเพียบ
ใช่อะไร
ทหารชิระ
เอามาเล่น
What the hell เกิดอะไรขึ้น
ออกแม่งยาว
อ๋อเป็นกับดัก
ยืดทนได้
ประธานชิระ ทำไมประธานชิระอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ฉันคือหน่วยอวาเลนประธานชิระจำไว้ด้วยสิไม่ได้เจอกันนานนะท่าน นานเลยเออแก คงจะเป็นทหารที่ออกจากกองทัพสินะแล้วไปเข้ากับพวกอวาเลนส์ ระเบิดเตามาโคด้วยดูจากในตาของแก และแกชื่ออะไร คลาว อืมช่างมันเถอะไม่อยากจะจำหรอก นอกจากไซเซฟิรอส ไอเซฟิรอสมันเก่งบัดซบจริงๆเซฟิรอส อ๋อโชว์ดอกไม้ไฟงั้นเหรอเออฉันไม่ค่อยสนใจหรอกระเบิดไปเถอะเดี๋ยวฉันก็สร้างใหม่ ก็ดี ระเบิดไปฉันก็สร้างใหม่อยู่ดีจะได้เบิกงบด้วย เสียงอะไรอะ What the hell เออ Air Buster นี่คือเทคโนโลยีของ ทหาร ทหารชิระ ไอคอนที่ พัฒนามาเอง ระหว่างนั้น ฉันก็ขอไปก่อน นะ ขึ้นหอไปละ โอ้โห ข้าวทำอะไรสักอย่างสิ โอ้โหมันมันบึนๆเลยครับข้าวข้าวข้าว machine machine อ่า แล้วก็เราก็เจอบอสเลยทีเดียวครับ โจมตี สายฟ้า น้ำแข็งโอเค ตูมเจ็ดสิบเจ็ดโอ้ แรงอ่ะ สายฟ้าพาแล้วหลังตูมเจ็ดสิบสี่ เขาตัวเองแฮก อืม โอ้ยเจ็ดสิบกว่า อืม โมโหแล้วนะ อ่ะอะไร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  Big Bang Bomber ระเบิดครั้งใหญ่ตูม โอ้โหเก้าสิบกว่า เจอสับสับเละหกร้อย อ่าเอาเตะแขกอีกแล้ว โอ้ยแปดสิบ ยิงปืนใหญ่ น้ำแข็งเอ๊ะ ตูมเจ็ดสิบ พี่ฟ้า limit break โมโหแล้วนะ ตูม ร้อยกว่าเองเหรอ เอ้ย no ฟ้าผ่าเจ็ดสิบสี่ โอ้โอ้ no เลียกันปืนด้านหลัง ตูมสี่สิบ รักษา ปิ้ง โอ้โหดีนะรักษาทันครับ ไม่งั้นเจ็บหนัก อือฮะ ยิงมัน นี่สามสิบหก เคาะเคาะมัน โอ้ยระเบิดตัวเอง อ๋อชนะแล้ว เราอัพเลยทีเดียวครับ ไททันบากิตบาเกิล
หมดกับค่าธนูหมดแล้ว มีแต่เสียกับเสีย
ตูม
แม่งเวลขึ้นไวแล้วก็ฟาร์มหาของง่าย
บักเล็กทำอะไรสักอย่างสิ ช่วยด้วย เข้มแข็งทุกคนเข้มแข็งไว้นะ แกห่วงตัวเองก่อนเถอะไอ้ขาว ถือไว้อ่าระเบิดพอดี ตูม พี่คลาวตกไปแล้วโอ้สูงขนาดนี้ ฟิว คุณไม่เป็นไรนะ คุณได้ยินฉันไหม อืมก็ได้ยินอะ ลุกได้แล้ว
มาอีกมาอีกห้าตัวห้า น่าจะได้ค่าตัว
หมายความว่ายังไงอ่ะ
แต่มันจะแชร์ damage
คุณลูกเองได้ไหม
ก็
อืม
work กว่า
อะไรฟะ
อืม
ตื่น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 
work กว่านักเวทเยอะเลย
เออฉันตื่นแล้ว
ใช่
ขยับได้แล้ว
เออ นักเวทไม่ไม่มีคนหาเลยเล่นแล้ว
เออฮัลโหลฮัลโหล เออเออกูรู้แล้วจะตื่นแล้ว อ่ะอ่ะที่ไหนเนี่ย
ไอ้ลินนักนักเวทมันสวย ต่างกับนักเวทแต่คนบอกนักเวทมันก็โหดนะแต่นักธนูเป็น damage
สบายดีไหมโอเคมาก
เพราะตัวแต่นักเวทเป็น damage
นี่คือโบสถ์ของสลัมเขตห้า
พอกันเลยอะ แต่นักธนู
แต่ตกมาจากที่สูงขนาดนั้น
บอสอะ
โชคดี โชคดีที่มีดอกไม้รองรับอยู่ ดอกไม้ <coughs> เตียงดอกไม้
ถ้า
ขอโทษนะฉันทำพังหมดเลย รู้ไหมมันปลูกยากขนาดไหนเนี่ยดอกไม้พวกเนี้ย
ใส่กับใส่ลูกแก้ว
หายากนะที่มีดอกไม้บานในมิดการ์ด
เ
แต่ฉันฉันก็ชอบมัน
ฮ้ยแต่ลูกแก้วไหม ลูกแก้ว
อืม
ดีเจน จะเล่นง่ายกว่าเยอะเลย
ฉันเจอเธออีกแล้วเออเราเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม
มานา
อืมคิดไม่ออกครับ
นะ
อืมฉันจำได้
มีใครหรอ
เคยเป็นคนขายดอกไม้เออใช่ อืม
ไม่
ฉันก็มีไมเทเรียนะ
ดูเท้าอ่ะ
ไหน แต่ใช้มันไม่เป็นเหรอ ก็ใช้เป็นอยู่หรอกแต่แบบว่าเออ
ไอ้นี่ไม่ใช่กับไม่ใช่กับหอไม่ใช่อะไร
มันเป็นของแม่ฉันฉันเลยไม่อยากใช้เท่าไหร่ อืม
หลับกี่โมงวะ นะ เราทีนี้ถ้า
อืม
เก้าโมงเช้า ไปเรียนสิบโมง ไปเรียนสิบโมง
อืม
ขออาจารย์เข้าห้อง
ดอกไม้ โอ้ ฉันรับทำทุกอย่างเลย ฉันชื่ออาลิส เอาชื่อนี้เลยแล้วกันนะครับ
เก้า
เกียรติ เอลิสคนขายดอกไม้ใน to meet you ฉันชื่อคลาวรับทำทุกอย่าง
แล้วมาใส่หรอ
โอ้ ทำทุกอย่างเลยฮิฮิฮิ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ฉันอยากให้นายทุกการเลย ไม่เรื่องตลกนะหัวเราะทำไมอ่ะ ไม่มีอะไร หึ
ไม่
อ้าว ข้าวอย่าไปยุ่งกับเขา
ต้องเล่นเป็นก่อน
หึ อะไรวะ ทำไมอ่ะ เขา อยากเป็นบริข้าวรับงานบริการไหม อืมก็ทำได้นะ โอเคจ้างเลยปะพาฉันกลับบ้านที โอเคฉันคิดราคา นะไม่แพงนะโอเค เอาเป็นเดททีนึงแล้วกัน
เออ เดี๋ยวเราไปหากลุ่มมอน
อืม อยู่ด้วยแกไม่รู้จักฉันเลย อืม ฉันรู้จักแก นั่นคือยูนิฟอร์มของพวกเติร์ก Shut up พวกชิระ spy รีโน่ want him take out เอามันออกไปใช่ไหม ทำเลย ไป
เอออยู่ใกล้กันหมดอะ
ชิ ไปละ ออกไปทางประตูหลังดีกว่า ไปละ เฮ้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 
แค่สี่ตัว
โอ้นี่คือตาของมาโค
จะมีตัวหนึ่งแถวที่อยู่กำลัง
พวกแกเข้า
เยอะมาก
เข้ามา
ใช่
อย่าเหยียบดอกไม้ล่ะ
จะต้องไปฝั่งนู้น
โอ้ เหยียบบนดอกไม้ล่ะ แล้วแกเหยียบทำไมฟะ
ต้องล็อก ลิงไง
อืม อืม ปิ้ง สับ สับ Buster Sword โอ้โห อัพกระจายครับ กระโดดไป
คือชาร์จเนี่ยมันสามารถชาร์จได้ ห้าหลอด ตาม คิว
อยู่ตรงนั้น
แค่นี้ไม่มีอะไรละ
เข้ารีบ โอ้โห ทางมันเบี่ยงขนาดนี้ โดดไปเถอะ เธอทำได้อยู่แล้ว จับฉันไว้ โชว์แอป
แล้วนะเรื่องแล้ว
มา
เกิน
ตามมา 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 ยิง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  เอาอลิสลงไปแล้วครับ
ปืนยิงเลย
ตอนนี้เราต้องช่วยอลิสครับผม รอแป๊บหนึ่ง
ไปหาที่นอนดีกว่า
อย่างนี้เปล่า ทุ่มหัวมัน ตุ้มอ้าวกำ โอ้ย รถหนึ่ง ทุบ เอาทุบ ไม่ตายอีก โอ้ยอลิสมันก็สู้เป็นนี่หว่า ทำไมไม่สู้วะ ออกจากแข็งแรง จะหนีทำไมวะ อ่ะไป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  อ่าโดนจับอีกแล้ว น่าจะอัน อันนี้หรือเปล่าวะ เฟี้ยงไปเลย ตุ้มแกรบฮ่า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  รีบมาอยู่หนูรีบมาอยู่หนู ข้าวช่วยด้วยโอ้โห ห่างเป็นวาขนาดนั้นจะให้ช่วยช่วยอีกเหรอมันก็วิ่งมาสิ อ่ะช่วยก็ช่วยครับเรียบร้อย อืม เห็นไหมยิงก็กระโดดถึงอ่ะ นี่ทำเป็นเอฟเบล ไม่ไหวเลยนะอลิสนี่ ไป เคาะหัวมัน สับคอมันเรียบร้อย นี่เคาะสับเรียบร้อย ครับผม ในสุดก็ออกมาได้สักทีครับผม
你们现在想问我นะ
โอเคครับเราต้องรีบพาที่เอ่ออลิสไปส่งที่บ้านครับ
อ่า เอาไปอ่ะ
เอ่อ ขอเบาหน่อยก็ดีนะครับพอดีกำลังอัดคลิปอยู่นิดนึงครับ สักแป๊บผมสักแป๊บ ไป รอด้วยสิ อืม อึดอัดแบบนี้ไม่มีใครอยากได้เป็นทหารหรอก <laughs> เงียบไปเลย <laughs>
แหละ
โอเคครับ เราจะไปอย่างรวดเร็วครับผม อีกแป๊บนึงจะถึงจุด save แล้วครับ โอเค นี่บ้านไปทางนู้นไป อ่านี่จุด save โอเคครับ save ก่อนก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ